ลูกค้ามาทำอะไรน้องเอ็นสวัสดีครับ
มาคุยนี่ไงคุยกับ
เป็นอย่างไรครับมาจังไดไปจังไดมาจังได
เสียยะ แล้วปรึกษาเสียยะเดี๋ยวเสียยะเขาจะคุยกับ
คืออย่างนี้ครับ
อันนี้ค่ะ
คือ
นั่งก่อนก็ได้ครับ
ครับคือมันคือลักษณะทำนองนี้ครับ
ครับ
คือ ลุงมาจากสมาคมทหารผ่านศึกจังหวัดสระแก้วเราเนี่ยแหละครับ
ครับ ครับ
คราวนี้ ก็อยากจะมาขอความ
ความอนุเคราะห์เรื่อง
อนุเคราะห์ เรื่องคือพรุ่งนี้ทางสมาคมนี่จะไปมอบสิ่งของให้
ครับ
ทหารที่ชายแดนครับ
ครับ ครับ
ที่ค่ายเราเนี่ยนะค่ายทหารเราเนี่ยครับ
ครับ ค่ายไพลีค่าย
ครับ
ไพลีสระแก้วหรือว่าค่ายไพลีอารัน
สระแก้วเรานี่ครับ
ค่ายไพลีสระแก้วครับต้องการอะไร
ก็แล้วแต่ท่านจะให้ความอนุเคราะห์ครับ
ไม่คืออยากรู้ว่าจุดประสงค์คือเขาจะขอเอาอะไรผมจะได้คุยกับคุณบิ๊กถูก
คือ มันก็มีเครื่องใช้นะครับ
คือ
สบู่ยาสีฟันอาหารพวกนี้ครับมาม่าปลากระป๋องอย่างนี้ครับ
อ๋อ ครับ ครับ ครับ
น้ำ
ครับ
ใช่ไหมครับก็แล้วแต่
ต้องการประมาณเท่าไหร่
ก็แล้วแต่
แล้วแต่ว่าเราจะสนับสนุนได้เท่าไหร่ได้มีเบอร์มีไลน์ไหมเพราะว่าเดี๋ยวคุณบิ๊กีประชุมอยู่เดี๋ยวผมเอาไปมอบที่ค่ายไหน
ถูกครับ ถูกครับ ม ครับ ครับ
ค่ายฝั่งนี้หรือฝั่งโน้น
ฟังสนามกอล์ฟครับ
ฝั่งสนามกอล์ฟนะครับ
ครับครับ
ได้เดี๋ยวผมขอเบอร์ไลน์ไว้
ไม่เต็มที่ครับโอ้ขอบพระคุณมากเลยครับ ก็เห็นว่าท่านเป็นคน ใจบุญกุศลนะครับ
สาธุ อันไหนช่วยได้ช่วยแต่ว่าผมยังไม่รับปากนะ
ครับ
เดี๋ยวถ้าได้ยังไงผมจะส่งข่าวไป
ครับผม
มีไลน์ไหมเดี๋ยวผม add ไลน์ไว้
ก็ดูใน YouTube อยู่ครับดูข่าวอยู่ครับ
มา
ตรงไหนแล้วครับ
นี่มาเดี๋ยวผมเพิ่มเอง
ก็ ว่าท่านเป็นคนใจบุญใจกุศลนะครับผมก็ติดตามข่าวอยู่ครับ
สาธุ สาธุ
ก็ติดตามข่าวอยู่ครับ
ชื่ออะไรครับ
ผมประยวนวิชัยครับ
ประยวนนะครับ
ร้อยตรีประยวนวิชัยครับ
ผมก็อยู่ท่าเกษมนี่แหละ
อ๋อเหรอครับ ชื่ออะไรครับ
0949
ท่าเกษมเนี่ยผมก็เป็นทหารอยู่ที่102,001 รอเราเก่าเรานี่แหละครับ พอเกษียณแล้วเราก็เลยมาทำสมาคมครับ
มันมีเน็ตไหมเนี่ย
เอาผมลืมเปิดเน็ตหรือเปล่าครับเนี่ย
เปิดเน็ตให้ก่อน
หรือเน็ตผมหมดหรือเปล่าครับนี่ห่วย
เน็ตหมดไหม
ผมก่อนว่าดูแบบนี้ ผมว่า
นี่ครับมาขอสนับสนุนจะไปมอบให้กับทหารชายแดนนะครับเครื่องสบู่เครื่องใช้นะครับพี่น้อง FC ที่อยากร่วมอนุโมทนาบุญกับติดต่อมานะครับผมเอาไหนเปิดเน็ตยังหนูจะ add ไลน์ไป เดี๋ยวจะได้คุยกับคุณบิ๊กแล้วจะได้โทรหานะครับพอดีคุณบิ๊กไปประชุมนะครับมื้อนี้ก็ตอนรับลูกค้า FC ให้นะครับเอาก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทหารชายแดนเฮาพร้อมช่วยสนับสนุนตลอดนะครับพี่น้องครับเอามื้อนี้เสี่ยยะไปก่อนเด้อเดี๋ยวคุยรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนครับสวัสดีครับ